สวยๆอย่างแกเนี่ยถ้าไม่เลือกมากจนเกินไปยังไงเดี๋ยวก็มีผู้ชายมาให้ตกหลุมอีกจนได้ ข้อสำคัญเนี่ยนะ แกจะต้องดูแลหลุมของตัวเองให้สะอาดซะหน่อย แต่นี่จะเป็นโชว์สุดท้ายแล้วนะเพราะว่าฉันเนี่ยกำลังจะแต่งงานแล้วก็จะย้ายไปอยู่ที่เยอรมัน
กับเจ้าคานน่ะเหรอ
ลุงไม่ได้เหมือนไตรนะที่อยากเป็นแค่นักดนตรีกระจอกกระจอกอยู่ที่เนี่ย
พ่อจริงๆก้าวเป็นใครล่ะ พ่อก้าวเขาเลวมากเหรอแม่ถึงพยายามให้ก้าวลืม
อาชีพอย่างนี้มันอาภัพนักหาผู้ชายรักจริงอะลำบาก
คุณเป็นอะไรอ่ะ ดูเกร็งจังเลย
ชีวิตมิ้น ไม่มีค่าพอสำหรับใครหรอก
คิดถึงตอนที่ตัวเองเป็นเด็กเร่ขายดอกไม้สิ
เยี่ยมยอดเยี่ยมมาก
แต่มันคงถึงจุดอิ่มตัวแล้วล่ะพี่
แม่รักก้าวมาก
นี่จะเป็นการเจอกันครั้งสุดท้าย ระหว่างเธอกับโซฟี
คุณชาลีฟเขาชอบเฟิร์น
แม่กับพ่อโซฟีรู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
นางโชว์อย่างพวกเรามันก็มีศักดิ์ศรีไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่ได้มาอยู่กับแม่เนี่ยเธอจะมีวันนี้ไหม
อย่าให้ผมเห็นมันเข้ามาในร้านนี้อีกแล้วกันผมฆ่ามันแน่
แล้วจะให้ถอดเลยไหมคะ
แล้วแกจะมาทำลายความฝันของฉันทำไมวะ